สละสิทธิ์ตัดสิทธิ์ไปเลย
ใช่แล้วใครอยากโชคดีนะคะรับคูปองตามบูธผู้สนับสนุนได้เลยและตอนนี้นะคะเราก็จะแวะกันไปช้อปปิ้งตามบูธต่างๆค่ะดีเจบุ๊กมีดีเจของเราประจำการอยู่แล้ว
ครับ มีสองหนุ่มหล่อ standby หล่อและก็ standby รออยู่นะครับผม
เย้ ค่ะนะคะส่งต่อที่บูธของยาสมุนไพรตราชาแนลค่ะ
เย้
เย้ครับ
สวัสดีครับผ
สวัสดีครับขอบคุณดีเจบุ๊กดีเจออยด้วย
ม สวัสดีพี่เอด้วยนะฮะ
สวัสดีน้องธีระด้วยนะครับ
บอกว่าพวกเรา standby หล่อ standby รอไม่มีใครเถียง
ก็ไม่ได้เถียงนะครับหลักฐานมันฟ้อง
หลักฐานชัดเจน
ลงไปนะแอบเมาส์ดีเจนิดนึงได้ไหม
ยังไงว่ามาสิพี่
มีวันนึงคือเวลาผมจัดรายการเนี่ยผมจัดช่วงวันเสาร์
ผมครับ
2 ทุ่มนิดๆถึงเที่ยงคืนแล้วก็วันอาทิตย์2
ครับ
ทุ่มหน่อยๆถึง5 ทุ่ม
โอ้
วันนั้นเป็นวันอาทิตย์
ยังไง
แล้วก็จะเป็นช่วงของดีเจบุ๊กเนี่ยเขามาต่อผม
ครับ
หลังจาก5 ทุ่มไปดีเจออยก็เอาติดต่อมาบอกว่าพี่เอเดี๋ยวแทนน้องบุ๊กสักชั่วโมงได้ไหม
ทำไมฮะ
ผมก็ถามบอกทำไมอ่ะเอาบุ๊กติดละครผมก็เลยถามเอ้ามันติดละครเรื่องอะไรเนี่ยมันนั่งดูละครจะไม่มาแต่รายการเลยเหรอ
บ้าเหรอคือเป็นฟีลบ้านหลังข่าวอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่ด้วยความโง่เซื่อผมเอง
ยังไง
น้องเขาถ่ายละคร
ติดตามละครนั่นเองนะฮะ
ก็เห็นบอกติดละครผมรู้เอ้านั่งดูละครอยู่เหรออะไรอย่างนี้แอบเมาแอบ
ฝากด้วยแล้วกันนะฮะดีเจบุ๊กนะฮะละครทางช่องเจ็ดสีของเราละครช่องเช้าจากวงเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้นะฮะใครที่ตื่นเช้าก็ฝากดูด้วย
เออนะเนี่ย
ตอนนี้เห็นบอกว่ามีปล่อยพลังเรื่องอะไรนะโกโมโมเมนอะไรอย่างนี้
ลองติดตามดูกันได้นะ
ถูกต้องเลยนะฮะแต่ว่าแน่นอนครับต่อจากนี้ต้องติดตามพวกเราแล้วแหละเพราะว่า
ครับผม
เราจะมีสิ่งดีๆสินค้าดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมนะฮะเริ่มต้นจากที่แรกของเราอยู่ตรงนี้
นะ ครับผม
เดี๋ยวคุณอะไรไม่ดีหรือว่ายังไงครับผม
ฮะ นี่ไม่ได้ทายอินแต่อย่างใดนะฮะ
ยังไงครับผม
มันหอมจริงๆเลยฮะยาดมเชอเอมนี่
นอกจากยาดมตัวเองก็บอกว่าที่นี่เลยนะฮะพวกของเรานั่นก็คือยาสมุนไพรตราตัวเอง
ครับ ครับ
ยาดมสมุนไพรตราตัวเองฝาเขียว หอมสดชื่นอย่างที่พี่เอบอกไปว่ามันหอมจริงๆ
และที่สำคัญวันนี้เนี่ยเอ็มเขาก็มีโปรโมชั่นต่างๆมาฝากกันมีผลิตภัณฑ์ต่างๆมาโชว์ให้เพียบเลยนะ
เอาอย่างนี้ผมบอกแบบนี้ก่อนที่เราจะไปดูว่าสินค้าของตัวเองมีอะไรบ้างนะฮะ
ยังไงดี ครับ
ใครที่บอกว่ามียาดมหลอดเก่า
ยาดมหลอดเก่าที่คุณใช้แล้วก็ได้หรือว่ายังไง
ใช้ เมื่อกี้อยู่ไหนผมอยู่ไหน ใช้แบบว่า1 เดือน2 เดือนแล้วอุ้ยมางานลูกทุ่งสแควร์อยากจะเปลี่ยนยาดมจังเลยเอาหลอดเก่ามาแลกหลอดใหม่ตอนนี้ได้เลยนะฮะนี่บอกก่อนเบื้องต้นนะครับ
ฮะ ยาดมเก่าไม่ว่าจะใช้แล้วหรือว่าจะยังไงก็เอามาแลกได้เลยเหรอ
เอามาแลกได้เลย
อ๋อตอนนี้ยาดมเก่าของคุณมีค่านะฮะ
ของเธอเองนะของเธอเองนะ
ของตัวเองนะ
ใช่ครับผม
เอามาแลกกันนะเอ๊ะทำไมไม่หอมฮะทำไมไม่หอมฮะอ๋อยังไม่เปิดฝา
อ้าว เดี๋ยว เมื่อกี้พี่บอกว่าไม่ใช่เฉพาะเธอเองนะให้ทุกยี่ห้อเลย
ทุกยี่ห้อคุณจะมียาดมยี่ห้ออะไรในประเทศไทยหรือในโลกใบนี้ก็ตามคุณเอามาแลกยาดมใหม่ของเธอเองได้ฟรีเลย
ครับ ถูกต้องเลยนะฮะเอาล่ะ
ไอ้ยาดมไม่หอมฮะ
นอกจากยาดมสมุนไพรตราตัวเองแล้วแน่นอนครับว่าเขามีผลิตภัณฑ์เยอะมากๆและโปรโมชั่นดีมากๆวันนี้มาในราคาโรงงานซึ่งเราสองคนพูดเนี่ยอาจจะไม่มีน้ำหนักพอไง
ครับ ใช่ นี่ยังหนักจะไม่พออีกแล้วเราสองคนเนี่ย
อาจจะแบบว่าเอ๊ะพูดไปจริงหรือเปล่าโมหรือเปล่าเอาอย่างนี้
อ๋อ เราเชิญตัวแทนที่เชื่อถือได้
เพื่อถือได้ต้องกับพวกเรา
เอาทุกคนปรบมือต้อนรับพี่ต้
เย
น
้
สวัสดีครับพี่ต้นครับ
ครับสวัสดีสวัสดีครับผม
ครับผม
ก็
พี่ต้นฮะเห็นบอกว่าเธอเองวันนี้มาเยอะมากๆเลยใครบอกว่าอยากใช้ตรงบริเวณจมูกก็ได้
ฮะ
อยากใช้บริเวณลำคอเราก็มีอยากใช้ตามเนื้อตามตัวเราก็มีให้
อ๋อ
นะฮะพี่ต้นฮะแนะนำเลยวันนี้เชอเอมพาอะไรมาบ้าง
ครับ
ครับผมก็ขอสวัสดีนะครับกับชาวลูกทุ่งทุกคนนะครับเราผ่านงานสงกรานต์มาแล้วนะครับท่านที่ไปบ้านไปเต้นมา
ยังไงดีครับพี่
ยังปวดแข้งปวดขาอยู่
อ๋อ
เรียกได้ว่า
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยตลอดเวลา
ก็โอยนะก็โอยใช่ไหม
ถูกต้องครับผมวันนี้เรามีน้ำมันเหลืองเลยครับนี่เลยครับแนะนำเลยเป็นนวดคลายเส้นนะครับนวดคลายเส้นปวดเข่าปวดขาวันนี้เราซื้อ1แถม1ครับพี่
ครับ อ๋อ ฮะ ครับ
ครับผม
หมายถึงน้ำมันเหลืองขวด
120 บาทนะครับได้2ชิ้นเลย
น้ำมันเหลืองขวดนี้นะฮะ ตอนนี้เนี่ยขายคือจากปกติขวดละ120
ถูกต้องครับ
แต่วันนี้ก็คือ120แหละแต่ได้ไปเลย2ขวด ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
อ๋อ ก็คือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยนะฮะ
ถูกต้องครับผม
สรรพคุณยังไงเล่าให้ฟังหน่อยพี่
ตัวนี้นะครับเวลาเราปวดเข่าปวดขาปวดหลังปวดเอวครับพี่
ครับ
ครับ
นะฮะเอานวดครับ
ฮะ
เรามีขายนี้เฉพาะงานนวดนะฮะแต่คนนวดเราไม่มีครับ
เนี่ยผมกำลังจะถามเลยเนี่ยฮะ
ถูกต้องครับ
ครับผม
เอาเป็นว่า มีน้ำมันนวดแล้วคนนวดหาข้างหน้าก็แล้วกัน
ใช่ หาเอาข้างหน้าหรือข้างล่างก็แล้วแต่
ถ้าเกิดจะราคาแบบว่า1ขวด120 บาทแล้วแถมอีกหนึ่งแล้วแถมคนนวดเพิ่มเนี่ยผมซื้อคำนี้เลยนะฮะ
ใช่ ก็ดีนะอันนี้คืออะไรครับเป็นแพ็กเกจเลยเหรอฮะ
ครับตัวนี้เป็นแพ็กเกจอีกชุดหนึ่งนะครับนะฮะปกตินะชุดนี้150
ครับ
บาท
ครับผม
เราไม่ขายงานนี้
มีอะไรบ้างในนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน
ตัวนี้ตัวเหลืองๆนี้เขาเรียกไพสดนะครับตัวนี้ครับผมนวดคลายเส้นอันนี้เป็นเสลดพังพร
ครับ อ๋อ ครับผม
มดกัดยุงกัดแมลงที่มีพิษกัด
ก็ทาถูไป
ครับและคนกัดแก้ไม่ได้นะ
อ๋อ คนกัดนี่คงต้องไปฉีดบาดทะยักเนาะ อันนี้แมลงสักกะต่อย
ครับผมแล้วก็อันเล็กๆนี่คือยาดม
ยาดมนะฮะ
ครับชุดนี้รวมทั้งหมดประมาณ150 บาท
ครับผม
วันนี้เราขายแค่100 บาทเท่านั้น
โอ้โห
100 บาทเท่านั้นเอง3 อย่างเป็นแพ็กเกจแบบนี้
ครับผม
โอ้ถือว่าคุ้มค่านะวันนี้นะ
ครับ
ฮะแล้วที่ผม
ถูกสุด
คือผมชอบอย่างหนึ่งของเธอเองคือมันมีความเป็นกลิ่นสมุนไพรแท้ๆเลยจริงๆนะ
ถูก
หอมจริงอะไรจริง นะฮะแพ็กเกจนี้จาก150วันนี้100 บาทเท่านั้นนะครับนะฮะ
ครับผมและอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ครับช่วงนี้อากาศมันร้อนบางคนนี่แบบร้อนปวดหัวคล้ายๆไมเกรนเลยพี่ตัวนี้นะ
ครับ อ๋อ ครับ
ตัวนี้เวลาปวดหัวนวดขมับ
ครับผม
เขาเรียกยาหม่องสูตรเย็น
หมายถึงว่าเอายาหม่องมานวดขมับอย่างนี้ หมายถึงว่าเอาทา ออกมาใช่ไหมอ๋อครับผม
ใช่ครับผมใช่ ข้างในนี้เป็นตลับครับนะฮะ
ครับผม
เปิดง่ายครับตัวนี้นะครับแกะแล้วก็หมุนนะครับตอนนี้เวลาเรานั่งดูทีวีนอนไม่หลับนะครับ
ครับ ฮะ ครับ
ปวดหัวใช้ไมเกรนนวดขมับเลยครับช่วยผ่อนคลายดีมาก
ปวดซ้ายนวดซ้ายปวดขวานวดขวา
ใช่ครับผมครับเราจัดรายการปกติข้างนอกขาย80
ครับ
บาท
ครับ
วันนี้เราขาย2ชิ้น120 บาท
เฮ้ย
โอ้โห
ถูกลงไปอีก40 บาทนะ
ครับผม
คือธรรมดาเนี่ย80 บาท
ครับ
วันนี้เนี่ย2ชิ้นเดี๋ยวเท่าไหร่นะ120 บาทเท่านั้นเองครับผม
ถูกชิ้นละ 60 บาทครับ
โอ้ วันนี้ก็ถือว่าแบบคือโรงงานมาเอง
ถูกต้องครับพี่ฮะ
จัดเต็มให้กับทุกคนเลยนะฮะแวะมาแวะมายังไม่หมดนะยังไม่หมดนี่
ครับผมยังไม่หมดครับตัวนี้เป็นยาดมเหมือนกันครับเป็นยาดมติ๊กป๊อกนะครับ
ครับ ปิ๊กป๊อก
เปิดดมได้มือเดียวพี่
ทำไมมันมีที่มาที่ไปพี่ทำไมปิ๊กป๊อก
นะ ครับผม อันนี้เวลาเราขับรถใช่ไหมครับ
ฮะ
เราหมุนฝาอันนี้ไม่ต้องครับนะฮะเปิดดมได้มือเดียวกดเข้าไปนะดมได้
อ๋อ ใช้ระบบสัมผัสในการบีบป๊อกอย่างนี้
ใช่ครับผม
อ๋อ
ปกติราคาข้างนอกเนี้ยขายชิ้นละ65
หอม
บาท
ครับ
วันนี้เราขาย1แถม1
หนึ่งแถมหนึ่งเลยในราคา
โอ้โห
ราคา50 บาท
50 บาทด้วย
ถูกไหมล่ะ
ถูกกว่าแล้วก็แถมด้วยต่างหาก
ครับผม ครับหอมชื่นใจไหม
หอมชื่นใจมากเลย
ครับผม
นะฮะหอมแล้วแบบมันโล่งจมูกมันโล่งไปหมดเลยนะฮะตอนนี้โล่งสมองไม่เหลืออะไรเลยนะโล่ง
ครับ
ตายแล้วต้องเหลือบ้าง
และอีกอย่างหนึ่งครับ
นี่คือไฮไลท์
ครับผม
อ่า
เทคนิคการดมยาดมเชอเอมหรือว่าสมุนไพรต่างๆนะพี่
คุณพระการดมยาดมอย่างนี้มีเทคนิคด้วย
เทคนิคครับพี่
ยังไงครับพี่
เวลาพี่สูดยาดมลองสูดเข้าไปครับสูดลึกๆนะครับ
ลึกอีกลึกอีกเข้าไปอีกเข้าไป
ถึงใจไหมครับ
ไม่ถึงนะ
แต่บางคนดมอย่างเงี้ยไม่ถึงใจต้องสูดเข้าไปลึกๆเพราะว่ายาดมสมุนไพรเนี้ยเขาจะมีกลิ่นสมุนไพรอยู่ในตัว
อ๋อ ฮะ
ถูก
นะถูกไหมฮะ
ครับ ฮะ
และอีกอย่างหนึ่งตัวนี้เนี่ยเวลากลิ่นหมดนะครับเอาตากแดดไว้
ฮะเอา
มันเหมือนกับมันเหมือนเอาไปนึ่งที่ตรงนี้
ใช่ เอาไปทำใหม่เอาไปฟื้นฟู
แล้วกลิ่นจะหอมชื่นใจ
ครับ
ครับผม
เอาไปตากแดดเอาไปทำให้มันเกิดความร้อน
ถูกต้อง
ครับแล้วจะกลับมามีกลิ่น
ครับผมแล้วปิดท้ายรายการเลยเนาะ
ฮะ
ในฐานะที่เคยโฆษณาของเธอเอง
ครับผม
ครับผม
เคยได้โฆษณาตัวเองขออนุญาตสาธิตวิธีการดมแบบถูกต้องอีกหนึ่งรอบ
ได้ครับ
ครับ
กล้องไหนฮะ
กล้องไหนฮะอะไรกล้องจับภาพหมดแล้วนะวิธีการดมยาดมที่ถูกต้องคำเตือนเลยนะอย่างแรกคุณต้องเปิดฝาก่อนนะฮะถ้าคุณไม่เปิดฝาไม่ได้กลิ่นนะฮะ ไม่ได้ คุณจะมาเมคดมฝาอย่างเดียวไม่ได้นะฮะ
พอเปิดปุ๊บเอาเข้าจมูกแบบชัดเจนเลย
เป็นไง เอาข้างไหนก่อนซ้ายหรือขวาแล้วแต่เราชอบเลยนะโอ้มีสูตรเข้าไปลึก เดี๋ยวหน้าตาแกพี่เหมือนแกไม่ดมยาดมเหมือนแกดมแล้วแกดึงดาวอ่ะ
ไม่ใช่ต้องเพิ่มความสดชื่นกัน
เข้าไปโอ้ ตายตายตายเดี๋ยวแม่เหมือนกันแม่บอกว่าแม่อยากดม แม่อยากดมเออแม่อยากได้ยาดมไหม
ครับผม เอาให้ยาดมก่อน ครับแจกฟรีให้เลย
แจกฟรี แจกฟรี
แม่ถามอย่างนี้จะหน้าบูธได้ยังไงว่าแจกฟรีเหรอเขาแจกฟรี
เมื่อกี้
เดี๋ยวถามแม่ก่อนแม่มีดมเก่าไหมโอ้แม่มีด ครบไหม ไม่มีพกยาดมเหรออายุปูน แข็งแรงนี่สงกรานต์ที่ผ่านมาแม่อยู่หลังกระบะเลยอย่างนี้เลย
เย้ อ่ะมาถึงตัวไฮไลท์หน่อยพี่เอฮะ
ขอบคุณแม่จ๋าขอบคุณแม่จ๋าที่ยาดมมาแล้ว
นี่คือหนึ่งตัวที่สำคัญมากๆพี่ต้นวันนี้
ยังไงฮะ
ทางยาดมของเราก็คือว่าใครที่มียาดมเก่าแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะดมยังไงก็ไม่มีกงไม่มีกลิ่นแล้วอยากได้ยาดมใหม่วันนี้เรายังไงดีพี่
ครับผม ครับผมถือยาดมเก่ามาเลยครับกลิ่นอะไรก็ได้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับเราไม่ได้โจมตียี่ห้ออื่นนะ
ครับ
ครับ
ครับผมแต่ว่าบางทีมันไม่มีกลิ่นจริงๆแต่ถ้าผมจะแจกให้ฟรี มันก็กระไรอยู่ครับ
เออ
ผมก็มีข้อแลกเปลี่ยนหน่อยนะครับ
ครับ
ใครมียาดมเก่ามาแลกยาดมใหม่จนจบงานเลยครับ
โอ้โห
ตบมือให้เธอเองหน่อยครับ
เย
สุดท้ายโปรโมชั่นที่จะได้รับคูปองของเธอเอง
้
ครับผม
แน่นอน
มีอะไรบ้างครับ
ก็ตอนนี้ใครซื้อสินค้านะครับของเธอเองนะครับครบ50 บาท
ครับ
ครับผมรับคูปองไปเลย
อ๋อ
นะครับ
หนึ่งใบ
1 ใบครั้งก่อนนะครับก็มาซื้อนี่นะครับชุดหนึ่ง
ครับ
ได้ไป 10,000 บาทเลยโอ
โอ้
นี่ไง้
เป็นไงครับ
ถือว่าโชคดี
โชคดีครับผม
ยังไงเชิญที่บูธเธอเองขอบคุณพี่ต้นด้วย
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับผม
ครับผม
ฝากด้วยกันแล้วกันนะฮะสำหรับเธอเองของเรานะครับถือว่าเป็นยาสมุนไพรตราเธอเองเป็นยาดมสมุนไพรตราเธอเองที่บอกว่ายาดมฝาสีเขียวให้จำเอกลักษณ์ไว้เลยว่าฝาสีเขียวต้องเป็นของเธอเองเท่านั้นนะครับผมอ่ะอย่าลืมนะฮะใครที่แบบว่าอยากได้คูปองด้วยไปเลยฮะ50
ฮะ ครับ ฮะ ใช่ครับ
บาท
50 บาทของเธอเอง
แลก 10,000 บาทนะครับอ่ะ
ใช่ครับ
อีกหนึ่งนะฮะบูธที่เราอยากจะพาทุกคนมานะฮะนั่นก็คือ
เน
เนเจอร์กิฟต์สวัสดี
นั่นเอง สองคนมากเลยนะฮะ
ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีนะฮะ
ครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตถามก่อนว่าเราสองคนนี่ยังพอเยียวยาไหวไหมฮะถ้ามาเพิ่งทานเนเจอร์กิฟ
ครับผม เยียวยาไหวแต่ต้องซื้อเยอะๆเลยครับ
อ๋อ
ต้องซื้อหลายเดือนเลยครับผม
ครับผมต้องหลายเดือนอยู่นะฮะเพราะว่าเนเจอร์กิฟเนี่ยเขาบอกว่าจะค่อยๆปรับนะเรื่องราวของการทำงานในร่างกายให้มันแบบค่อยเป็นค่อยไปเพราะฉะนั้นจะเห็นผลปึ๊บปั๊บมันไม่ได้หรอก
ครับผม
อ่ะ
วันนี้เนเจอร์กิฟต์ของเรามีมายังไงอะไรบ้างครับผม
ในที่ของเรามีขายมาเป็น10 กว่าปีแล้วนะครับเป็นแบรนด์ที่เชื่อถือได้ในเครื่องดื่มการลดน้ำหนักและสุขภาพที่ดีของร่างกาย
ครับ ครับ ครับ
มีสินค้ารองรับตั้งแต่ผู้หญิงผู้ชายและเด็กนะครับผม ตัวแรกที่เราแนะนำเป็นตัวที่ขายดีที่สุดตั้งแต่ผลิตสินค้ามาก็คือเป็นกาแฟร้อนผสมโสม
ครับ ครับ
นะครับที่กินได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายและเด็กที่มีอายุตั้งแต่
อืมครับ
18 ปีขึ้นไป
ครับ
นะครับเป็นผสมโสมที่บำรุงร่างกายไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับมีวิตามินครบถ้วนทั้งเกลือแร่และต่างๆนะครับอันนี้เป็นสูตร
ครับ มีสารอาหารเยอะเลยครบเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นสูตรที่ขายดีที่สุดนะครับราคาเริ่มต้นวันนี้ลดราคาพิเศษเลยปกติขายอยู่ในราคาทั่วไป
ครับ ครับ
ครับ
90 กว่าบาท
ครับ
อันนี้เหลือ 80 บาทเท่านั้น
โอ้โห
80ถ้วนๆไปเลย
ใช่ครับ
ลด เดี๋ยวนะหมายถึงว่า1กล่องนี่80 บาทแล้วครับวันนี้
1กล่อง 80 บาทและมีแถมนะครับเป็น เบอร์หน้ามะนาวนะครับสำหรับชงในน้ำเย็น
ครับ อ๋อ
ใครที่สนใจกินน้ำผลไม้ไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มหรือน้ำมะนาวก็ตามเรามีแผงสินค้าตัวนี้
ครับ
พร้อมกับกาแฟร้อนหนึ่งกล่องนะครับ
อ๋อชงดื่มชื่นใจได้เลยใช่ไหมอันนี้คือแทนมะนาว
ชงแทนน้ำเย็น ใช่ครับเพราะฉะนั้นชงกับน้ำเย็นในช่วงอากาศร้อนๆอย่างนี้ได้เลยครับผม
ครับโอ้
นะครับ
มีชงไว้หลังบูธบ้างไหมฮะ
มี
เอ๊ะอยู่ๆกลับเป็นปีชงซะงั้น
ว่า
และใครที่มาบูธตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์ให้ชิมฟรี
ครับ
อ๋อ
นะครับผม
นี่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 นะครับเป็นอันนี้เป็นตัวไหนครับ
นี่
ตัวที่ขายดีที่สุดอันนี้ครับ
อ๋อเป็น
เป็นผลิตภัณฑ์ชิมฟรีครับผม
ครับ
รู้เลยว่าตอนนี้คือพี่ชงเพราะว่าร้อนมาก
มันร้อนเพราะอากาศหรือเปล่าเปล่าน้ำนี่แหละ
ขอบคุณครับ
อ่ะวันนี้เรนเจอร์ของเรานะนี่คือตัวขายดีที่สุดเลยนะครับผม
ครับ
เห็นบอกว่ามีตัวอื่นด้วยกล่องอื่นด้วยแบบแนะนำหน่อยครับว่ามีตัวไหนบ้าง
ผมมีหลากหลายเลยนะผมเห็น
และนอกจากถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ทุกรุ่นทุกอายุนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงรุ่นไหนก็ตามอยากลดความอ้วนและอยากผิวสวยด้วย
ในเวลาเดียวกันเลยใช่ไหม
ในเวลาเดียวกันแนะนำเป็นกาแฟคอลลาเจนกล่องสีชมพูนะครับผม
ฮะ
ครับ
ครับ
ปกติขายอยู่ในร้านค้าทั่วไป120 บาท
ครับ
วันนี้ก็เหลือเพียง110 บาทเท่านั้น
อ๋อ
นะครับผมและยังแถมตัวเบอร์หน้ามะนาวนี้เพิ่มไปอีก
ครับคือตัวคอลลาเจนเนี่ยมันดีต่อผิวอยู่แล้วถูกใช่ไหมแล้วก็สูตรต่างๆของ
ใช่ครับผม
Nature Gift เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องราวของการดูแลของการเรื่องของควบคุมน้ำหนักดูแลเรื่องของน้ำหนักด้วยใช่ไหมมันก็เลยเอาสองอย่างมารวมผสมผนวกกัน
ใช่ครับ ครับผม
ได้ทั้งเรื่องของการควบคุมน้ำหนักแล้วก็ได้เรื่องของผิวด้วย
ใช่ครับสุขภาพทั้งภายในและภายนอกเราดูแลให้หมดครับ
ครับผมโอ้โหดีจริงๆเลยนะฮะ
และถ้าสำหรับ
ก็ ครับ
คุณผู้ชาย ที่อายุเยอะแล้ว
ครับ
และ อยากเพิ่มโคเอนไซม์ Q10 ในร่างกาย
โคเอนไซม์ Q10
ที่ช่วยเสริมสมรรถภาพบางอย่างของคุณผู้ชายครับ
อ๋อสมรรถภาพทางเพจเจอร์เหรอ
ใช่ครับก็สามารถ
อ๋อเป็นส่งข้อความนะครับผม
ซื้อสินค้าตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับผม
เดี๋ยว เมื่อกี้พี่คนนั้นเฉยๆเขาบอกสมรรถภาพทางเพจเจอร์
ห
ถ้าทางจะต้องการ
รือคุณผู้หญิงอยากซื้อไปให้สามี ก็แนะนำเหมือนกันนะครับผม
ให้มันกระปรี้กระเป๋าหน่อย
ครับ
ใช่ครับ
นี่
ต้องบอกว่าอยากขึงขังปึงปังดึงดังนั่นนี่โน่นตัวนี้เหมาะมากเลยนะฮะ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
Extra Coffee Q10 Plus เหมาะกับคุณผู้ชายทุกคนเลย
ใช่ครับ วันนี้ก็ราคาพิเศษเหมือนกัน
ยังไง
จาก ขายตามร้านค้าราคาทั่วไปกล่องละ150 บาท
ครับ
วันนี้เหลือเพียงกล่องละ130 บาทเท่านั้นครับ
โอ้ก็ราคาพิเศษนะ
ราคาเดียวกันด้วยพิเศษให้ด้วย
ใช่ครับ
130 บาทเท่านั้น
ในหนึ่งกล่องจะมี10 ซองทุกสินค้า
มีคำถามถามจากพี่ท่านเดิม
ครับ
ถามว่า
หลายซองก็จะมีผลโอ้โห
อันนี้ก็ต้องซื้อหลายกล่องครับ
ก็ต้องค่อยๆปรับกันไป
ใช่ครับ
แต่ว่ามันช่วยได้
สามารถทานได้ทั้งตอนเช้ากลางวันเย็นหลังอาหหารได้ครับผม
นะ อ๋อ ช่วงเวลาไหนก็ได้นะฮะ
ใช่ครับ
สามารถที่จะดื่มได้ตลอดเลยนะครับผม
ทั้งผู้ชายของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายแล้วก็เหมาะกับทุกๆคนด้วยนะครับผมและที่สำคัญคือในเรื่องของเราหลายคนถามว่าเอ๊ะรสชาติเป็นยังไง
ใช่
อันนี้แม่ใหม่ค่ะ
อยากลองตัวนั้นอยากกินตัวนี้นี่
ครับ
ของพี่เอฮะ
อันนี้แม่ใหม่ค่ะ มาซื้อมาลัยให้ลูก
ชิมไหมครับชิมไหมครับ ชิมไหมครับ
อันนี้ตัวไหนก่อน
ตัวที่ขายดีที่สุดครับตัวกาแฟร้อนครับผม
โอเค
อ๋อ แหมเมื่อกี้มีคิวเพนมาก
อันนี้ครับผม
ถ้ากินมันเหมือนกันข้างล่างนี่แหละนะฮะ
ตัวนี้
ครับผม กลิ่นหอมชื่นใจครับผม รสชาติดีกลมกล่อม
ไหนพวงไหนของเขา
ไม่หวานเกินไปแล้วก็ไม่ฝืดคอด้วยนะฮะอร่อยมาก
ได้ครับ
แนะนำเลยนะฮะมาดื่มกันแล้วลองชิมก่อนก็ได้
เพียงมื้อละซองเท่านั้นเห็นผลครับเรื่องสุขภาพ
ครับอันนี้สองก็เป็นผลแล้วนะครับเอาโปรโมชั่นในส่วนของการที่ให้แฟนๆ
ครับผม
ลูกทุ่งว่ามีอีกตัวนึงนะ
ลูกทุ่งสแควร์ เอามีตัวเหรออันนี้คือตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
วันนี้สามตัวหลักที่เราอยากจะแนะนำของเนเจอร์กิฟนะฮะอันนี้ก็คือตัวนี้ก็คือที่พี่เอทานไปใครที่บอกว่าอยากลองดมอยากลองทานก็สามารถได้เลยรวมถึงเนเจอร์กิฟที่เหมาะกับคุณผู้หญิงที่เหมาะกับคุณผู้ชายก็ยังขายตัวนี้ด้วยซึ่งในราคาเป็นราคาโรงงานหมดเลยนะครับผมเป็นราคาที่บริษัทเรา
ครับ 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 ใช่ครับ พิเศษสุดๆจากมาให้เลย
ใช่พิเศษเท่านั้น
ครับผม
ครับ
และตัวนี้เป็นถ้าสำหรับ วัยรุ่นที่ชอบรสชาติจัดๆกลิ่นหอม
ครับ
และคล้ายๆกาแฟสดขึ้นมาหน่อยอันนี้แนะนำตัวนี้กาแฟ21ครับ
ครับผมก็สำหรับคนที่ชอบกลิ่นกาแฟแบบว่ารุนๆหน่อยอะไรอย่างนี้แบบวัยรุ่นนะฮะ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวเราบอกก่อนว่าที่เนเจอร์กิฟของเรานะฮะวันนี้มีสินค้าหลายตัวมากๆอยากได้ตัวไหนแล้วก็อยากแบบว่าเอ๊ะฉันเหมาะกับตัวไหนอยากลองทานเลยปรึกษาพี่ๆเขาได้รวมถึงอยากลองกินอยากลองทานมีให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม
เยอะมาก ชิมก่อนได้ ครับ
ใช่ครับผม
ครับโปรโมชั่นคูปองหน่อยดีกว่า
ยังไงดีฮะยังไงดีพี่เอ
ซื้อเลยครับ1กล่องผมแถม2-3คูปองไปเลยครับ
เอาสิเอาสิ
เอาสิ
หนึ่งกล่องเอาสองคูปองไปเลยสามคูปองไปเลยนะฮะ
อยากให้ได้ทองครับ
นี่
อ๋ออยากให้ลุ้นทอง
นะครับผมใครที่สนใจนะฮะมาเจอได้ที่เนเจอร์กิฟนั่นเองของที่บูธของเรานั่นเองนะครับ
ใช่ครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณเนเจอร์กิฟต์ด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ประเด็นคือ
ยังไงซิ
ก่อนที่ไปบูธโน้นเดี๋ยวขากลับจะกินน้ำส้มๆด้วยนะ
เอาเหรอใช่ใช่ใช่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนไปพี่บอกว่าคนละแก้วก่อนอ่ะก่อนไปคนละแก้ว
ยังไงซิ โอ้ ดูสิจะไม่รับก็ไม่ได้อ่ะ พอกำลังแรกเป็นไงจ๊ะหน่อย
วันที่ 25อยากให้ไปลำพูนกันนะคะ
สดชื่นมาก
วันนั้นคนไปน้อยค่ะ
จริงๆดีเลยนะฮะ
สงสารลูกค่ะ ถ้าไปได้ไปนะคะ
ในเจอร์กิฟแล้วตัวไหนก็
ขอบคุณมากนะ
แล้วเจอกันค่ะ
ตัวไหนนะฮะ
ไปครับผม
ขอบพระคุณด้วยนะครับสำหรับบูธของเรานะครับกาแฟเนเจอร์กิฟกาแฟเนเจอร์กิฟหุ่นดีสุขภาพดี
ครับ
ง่ายครบจบในซองเดียว
ใช่ มาต่อเนื่องกันดีกว่าอากาศร้อนๆแบบนี้เราก็มาคลายร้อนด้วยผลิตภัณฑ์
สวัสดีครับ
ที่สวัสดี
ไม้
จริงครับเรารู้จักกันมานานแล้วนะ
โอ้ยกำลังมาใช่
ไม่ผมกับเขา
ใช่คุณหมายถึงว่านี่นะฮะผลิตภัณฑ์ตรางู
ใช่ครับผม
นี่เดี๋ยวผมจะบอกก่อนก่อนที่เราจะไปเข้าสู่ผลิตภัณฑ์ตรางู
ฮะ
คุณครับคุณ
ยังไงสิ
บอกเลยว่าด้วยความที่ตอนนี้คือไม่ว่าจะผมเองนะฮะ
มันมีไอ้นั่นน่ะกล้องมี
ครับ
เข้าทั้งกองละครเข้าทั้งกองโฆษณา
มีผู้หญิงอ่ะ กล้องมันอย่างนี้แล้วกล้องมัน
คุณสเปรย์ของตรางูเนี่ยคุณใช้เยอะมาก
ผู้หญิงอ่ะที่สมุทรปราการอ่ะ ไม่ใช่
ดาราศิลปินนักแสดงหลายคนเนี่ยตอนนี้คือใช้ตรางูเพราะว่า
ที่สมุทรปราการ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เห็นแล้วพี่จะบอก
ถ่ายสตูด้วยถ่าย
ใช่ใช่
ก็คือแค่ฉีดบนคอปุ๊บฉีดบนตัวปุ๊บเย็นวาบวาบไปทั้งตัว
หรือไม่ก็เดี๋ยว ค่อยมาทันอยู่แล้วล่ะ
อ๋
ให้เก็บข้างบน
ดีอันนี้
อ
ด้วยแล้วกัน
ดีจริงเพราะว่า
ฉีดคอเย็นว่าทั้งตัว
ถูก
แล้วถ้าฉีดทั้งตัวไม่เย็นว่าเต็มที่
อ๋อ
อันนี้พูดจริงๆเพราะว่าตอนแรกเรารู้ว่าผลิตภัณฑ์ตรางูเองคืออยู่ในสถานีวิทยุของเราอยู่
เออใช่ มันสวยอ่ะ ขอบใจมากนะช่วยกัน
อ่า
แล้วแต่ว่าตัวเองก็ยังไม่มีโอกาสได้ใช้
ครับ
แต่ว่าพอไปตามกองถ่ายแล้วเซอร์ไพรส์เพราะว่าพี่ๆแม่ๆช่างแต่งหน้าดาราศิลปินผู้จัดการดาราอะไรเงี้ย
เป็นไง ครับ
ยกมากระป๋องสองกระป๋องแล้วขวดสองขวด
เออ
บอกว่าใช้ตรางูว่าอ๋อโอเคทุกวันนี้แพร่ไปเยอะขนาดนี้เลย
เออ
ดังนั้นนะฮะใครที่อยู่ในงานแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะบรรยากาศโอเคเราพูดกันตามตรงว่ามันจะอบอ้าวหน่อยมันจะร้อนหน่อย
ครับ
แต่ว่าใช้ผลิตภัณฑ์ตรางูโดยเฉพาะตัวสเปรย์เนี่ยที่ถือว่าเป็นได้รับความนิยมตอนนี้
ครับ
ให้สดชื่นแน่นอน
พกพาง่ายใช้สะดวก
ถูกต้องครับ ผมพูดไปในทางของที่ได้ลองใช้แล้วก็มีโอกาสได้เจอประสบการณ์ต่างๆแต่แน่นอนว่าวันนี้มายืนหน้าบูธแล้ว
ครับ ครับผม
มีสาวสวยมาแนะนำเลยว่าเอ๊ะมันดียังไงอะไรยังไงบ้าง
แล้ววันนี้ตรางูมีอะไรมาฝากเราบ้าง
ถูกต้องสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ถ่ายเดี๋ยวแป๊บนึงถ่าย
ับ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะวันนี้กับบูธตางูเมื่อกี้แนะนำให้เสร็จสรรพ
เดียว
ครับ
นะคะเรามี body spray ค่ะอย่างที่บอกนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะน้องสาวช่วยนะคะ
ครับ
ล้างแว่นล้างอะไร
รีวิว
ได้
body spray ของเราอย่าง
อันนี้อะไร
ต้อง
ที่
แอร์เย็นไหมเย็นไหม
ทดลองให้คุณ
ขออนุญาตเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะ
เย็นหรือเปล่า
อ๋ออันนี้จะเป็นสเปรย์แบบนี้
ได้ใช่ไหม
แนะนำก่อนนะคะเป็นรูปแบบ
มันทนไหมเนี่ย
body spray ซึ่งเหมาะกับอากาศช่วงนี้มาก
อ๋อที่วันนั้นเขาซื้อแม่ลีซื้อที่ไหนไม่รู้เห็นไลฟ์สดอันนี้แม่ลี
ครับ
ใครรู้สึกว่าร้อนใครรู้สึกว่าเอ๊ะอยากจะได้ความเย็นสดชื่นมานี่
เหรอ
อืม
เลยค่ะบูธตางูของเราได้เลยกับ body spray นะคะซึ่งมีด้วยกันสองสูตร
โอเคค่ะ
ครับ
นะคะใครที่ชอบกินแบบโอ้โหคลาสสิกดั้งเดิมด้านบนเลยค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะ
แบบนี้
สาวสวยของเรา
ตามสีเลยนะอ๋อ
ใช่ฉีดปุ๊บเย็นปั๊บฉีดปั๊บเย็นปุ๊บ
เจ็บ
เย็นปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
นี่คือ
เดี๋ยวเจอกันใหม่